ปริวารานิ ภิกขุสังฆโภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ นิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันยาตกานัง การกตานัง ทีครตัง หิตายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลในวันนี้ ขอพระภิกษุสงฆ์ ได้โปรดรับ ผ้าบังสกุล จตุปัจจัย ซื้อที่ดินวัด บ้านประอาง ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อความสำเร็จ ในชีวิต และบิดามารดาเป็นต้น และขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ไปถึงท่าน ญาติพี่น้อง ที่ล่วงลับแล้วทุกคน ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อุทิศให้ในวันนี้ และขอให้มีสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ อาญาติโยมนำมาถวายหลวงพ่อเจ้าอาวาสของใครของมันเลย เชิญข้าราชการบำนาญทุก
อาหารเที่ยงเสร็จแล้วเข้ากันที่ได้เตรียมการ ทานอาหารเที่ยงนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านได้รับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันขอบคุณเจ้าภาพโรงทานจากตำบลสุขสวัสดิ์ทั้งสิบสองหมู่นะครับ ขอบคุณเจ้าภาพช่อฟ้าขอบคุณทุกๆภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมนะครับบ้านบางที่อนุเคราะห์ คณะครูอาจารย์มาช่วยเรื่องวัชชาพาโชคแล้วก็อนุญาตให้ใช้สถานที่ในการจัดการเรื่องมหรสพนะครับ สาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อเฮาเฮ็ดบุญนะครับบุญไทยบุญมั่นนะครับเข้าฝากไว้ในพระพุทธศาสนา
อย่างผมว่า ถ้าเป็นอย่างนี้สี่ปีก็น่าจะใช้หนี้หมดมั้ง
ผมว่าไม่น่าจะถึงนะอาจารย์ ต้องนมัสการบารมีของท่านเจ้าคณะตำบลและก็บารมีของท่านพระอาจารย์มาและชนนนะครับที่ได้เมตตานะครับช่วยนะครับวัดบ้านบางมาโดยตลอดนะครับ ต้องขอบคุณอีกท่านหนึ่งก็คือท่านคุณครูลำไพน้ำคำและก็คุณครูละเอียดภาษีซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญนะครับที่อยู่โรงเรียนบ้านบ้านบางและประสานเป็นผู้ประสานติดต่อชมรมนะครับและก็ต้องขอบคุณทางท่านประธานชมรมท่านพิสิทธิ์เทียนทองอินและก็คณะกรรมการชมรมที่อนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนสมาชิกทางอำเภอไพรบึงนะครับ บัดนี้ก็ นั่งถวายแล้วก็มานั่งมองรับรองเด้อพี่น้องเขาจะได้ถวายเพชรวันนี้ ให้ขอกราบรัตนานิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับบนอาสน์สงฆ์นะครับเพื่อที่จะรับการถวายพระทหารเพลนะครับในวันนี้นะครับขอกราบรัตนานิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปเลยนะครับ พี่เด้อเจ้าภาพเพิ่นใจดีเพิ่นมาเห็นแล้วเห็นหน้าเห็นตานี่นี่ท่านอาจารย์มาแล้วจะต้องเป็นมาหอดแล้วนี่ ผู้เพิ่นรถให้อาจารย์รัชนนท์จะเข้าในผู้ในทั้งหมด ในคนนี้ท่านอาจารย์รัชนนท์นี่ไปแล้วอาจารย์ท่านไป แก่บุญมีศรีมณีนะครับ เออจะเป็น โอ้ยสายศรัทธาของพี่น้องเฮานี่นะหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะครับเป็นบุญบ้านเฮาเนาะ เพื่ออาจารย์บรรวานะครับ บุญนะครับผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ผู้เก่ากินเก่าผู้ใดกินผู้นั้นไปอิ่มนะ มาเด้อ ผู้ใดมาบ่ท่านแม่ครัวบอกบ่ท่านได้ซ่องก็มาเอาซ่องเด้อซ่องมีอยู่ฝั่งนี้ สำหรับข้าราชการบำนาญนะครับสำหรับท่านใดที่จะใช้ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนี่นะครับด้านหลัง ที่พิธีกรยืนอยู่ฝั่งนี้นะครับอ่ะไปกันถวาย โอ้ยมีหลายซ่องซ่องละพันเด้ออาจารย์มาในท่านนได้มีหลายซ่องอยู่ คุณพ่อมัคคนายก คุณพ่อมัคคนายกไปยกขันน้ำมนต์มาหน่อย เพื่อความเป็นสิริมงคลเชิญทุกท่านเลย ที่ถวายซองรอบสองกับผมยังเลิกท่านพอสมบัติ ท่านพอสมบัติมาสองท่านถวายสองซองวันนี้ท่านพอสมพงษ์เหมือนกัน ผู้ใดผู้ใดย่างอาจารย์สมบัติได้บุญหลายกว่าแต่ถวายสองซองก็ได้เด้อซองมีอยู่นะครับอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายภาพแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนมาเยี่ยมมายามถามข่าวว่าเข้ามันพระซอยวัดบ้านเฮาให้เพื่อนได้ถ่ายภาพไว้เป็น ติดต่อท่านช่างทองศูนย์นะครับปกติช่างก่อสร้างโบสถ์สร้างศาลาแต่วันนี้เป็นช่างภาพนะครับเป็นเจ้าภาพด้วยเป็นช่างภาพด้วยนะครับ อาร่มเพลินนะครับ กรรมการชมรมเพลินเดอร์ อ่า ใจเย็นๆ
พระพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนา ตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตัง สุโมโหธรรมจาริสุปัฏฐาคินาภราปตาปัจเจ นันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะ
ท่านอำเภอไพรบึงเราก็เป็นท่านหนึ่งนะครับก็มีอยู่ท่านเดียวคือท่านประธานชมรมวันนี้นะครับได้นำคณะมาทำบุญนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าวัดใดอารามใดชุมชนใดป่าได้เข้าไปร่วมกิจกรรมก็สามารถ ประธานชมรมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ในโอกาสนี้ก็คงจะเป็นการถวายพระทหารเพล สำหรับทางท่านรองเจ้าคณะอำเภอขออนุญาตได้เมตตาท่านได้อยู่ที่โต๊ะรับรองฝั่งนี้นะครับ อ่า นิมนต์คณะสาอาจารย์เมย์พอเจ้าคณะตำบลท่านรองเจ้าคณะอำเภอเป็นเทิงแล้ว ท่านพระครูเกษมญาณคุณ ท่านจะรับอยู่บน ท่านคุณพ่อทยกเบิงเด้อท่านที่ขึ้นอาสงเลยอยู่ข้างล่างนะครับ โพธิแรมกล่าวคำถวายทั้งล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ
ฉันเพนเนี่ย เออ มอมมันจะฉันเพนเจ้าเจ้าครับนะอันโตก็รอเองกันนะก้อย
เลยนะครับรางวัลพระสงฆ์ทุกรูปเลยนะครับ ถวายแล้วก็รับพรทีเดียวเลยนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ ท่าน พ่อสมบัติอินวันนะครับ ท่านพ่อสมพงษ์ภาษี ท่าน โอ้ยอาจารย์ไหนแน่นอนจำไม่ได้ คุณครู คุณครูวิทยาพรคุณครูละเอียดคุณครูลำไพเอาไปเกินว่าเป็นอย่างเอาจับรับกันคุณครูดาลื่น คุณครูสมภารนายเนตร โอ้ยไปเลย
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับท่านบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้า สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุเอายกถวาย
ธรรมนิโชติระโสยะธรรม วิวัจจันตุสัพพะโร โค เวนัสตุมาเทวตารายโยสุขีติกาภิวาทนาสีลิส จังพุทธาปจายโน จัตตารโอ วัฏันติอายุวัน สุขังภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนา จันตุจุปัฏฐวาอเนกาอาเสสโตจยเสติ นังลาภังสุขังพลังสิริอาติจยาสวัสตวัสสะเอวเสติ ตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา
สวะธัมมังนัมสสา มิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆังนามามิ
เพลแก่คณะสงฆ์ ก็ได้เสร็จสิ้นเบอร์ไพบึงขอบคุณเจ้าภาพช่อฟ้าทุกท่านนะครับ ที่ได้มาด้วยกันนะครับในโอกาสนี้เดินอาหารนะครับที่โรง รับรองด้านทิศเหนือที่ จุดที่รับประทานอาหารนะครับ พี่น้องมาฮอดแล้วก็มือฝากคุณฝากข้างไปเป็นทางไปต้องเจ้าของหรือยังเนาะท่านบ่มีกับไปเด้ออยู่ที่บนละนะครับแล้วก็ติดทองขออนุญาตช่วงนี้เรียนเชิญไปทางท่านอาจารย์สมพงษ์วิสัย
ก็ ขอเจริญพร ขออนุโมทนาคณะญาติโยมที่ ได้มาร่วมบวงสรวงช่อฟ้าในช่วงเช้า
มาน้องเองกับ
และ ได้
คนจีเจ้าโตกันมาเด้อ
ถวายผ้าป่าเพื่อซื้อที่ดิน
คันผู้จี้
ร่วมกับท่านพระอาจารย์
จำกับตอนเซฟมองกูเนี่ยสะดวกเลยเนาะ
มหารัชนนท์ธีรยานเมธี
เออ
ในช่วงเช้า
อาหารจะเพียบเลย
และได้ถวายภัตตาหารเพล
หัวใจเลยจะรับ
แด่พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุก
จานอยู่ไหนก็เลยมาที่จิ้วโตอีละออ
รูปทุกองค์
จะง่าย
ท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนา
จานแล้วก็เลี้ยวจาน
ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย จงช่วยดลบันดาลประทานพร
จานแล้วก็เลี้ยวจานหนึ่ง เดี๋ยว
ให้คณะเจ้าภาพ
โอ้ยแจงเออซึมรีแจงเลี้ยวจาน
ช่อฟ้าเจ้าภาพที่ร่วมทำบุญ
แต่พออย่าพื้นที่ก็นะแจงเลี้ยวจาน
ผ้าป่าเพื่อ เพื่อ
ก็ขอบคุณ
ซื้อที่ดินถวายวัดบ้านประอางร่วมกับท่านพระอาจารย์
คณะ ข้าราชการ บำเหน็จบำนาญ
พระมหารัชนนท์
ของอำเภอไพรบึงนะครับทุกท่านนะครับ
ธีรยานเมธีในช่วงภาคเช้านี้ก็ขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ
ที่ท่านได้ มาร่วมเป็นเจ้าภาพ งานฉลองตาตั้งเจ้าคณะตำบลปราสาทเยอ
เจริญในหน้าที่การงานค้าขายขอขอให้เจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่าน
งานยกช่อฟ้าศาลาการเปลี่ยนวัดพระอาง
ขอเจริญพร
ในปีนี้นะครับต้องกราบขอ